สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่ในช่องแดนอีสาน channel วันนี้เรามาย่างปลานิลใหญ่ครับ ตัวละโลครึ่งครับผม นี่เมนูปลานิลใหญ่ครับผม ปลานิลตัวละโลครับ นี่ครับ ย่างปลานิลกินข้าวครับผม มื้อนี้ หอมๆ นะครับ ใหญ่อีหลี บอกไปก่อน ใหญ่จริงๆ ไม่ได้เอ่ยเลย นี่แหละครับ รับรองว่าแซ่บอีหลี โอ้ หนักเว้ย นี่ครับ ปลานิลเอียบเกลือ ห่อด้วยตะไคร้ครับผม หอมหุยๆ แล้วเมนูนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแสนอร่อยกับบรรยากาศแลงๆ ครับผม บรรยากาศครึ้มฝนตก เรายังอยู่กับคุณแม่บุญโฮมเหมือนเดิม นี่ครับบรรยากาศนั่งย่างปลาครับ แซ่บๆ มื้อนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน กดซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ